เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันพฤหัสบดีที่ 19 มิถุนายน 2025 หัวข้อ ท่านเกลียดพระเจ้าหรือไม่ ข้อพระคำหลัก สุภาษิต บทที่ 21 ข้อที่ 30 ปัญญาก็ดี ความเข้าใจก็ดี คำแนะนำก็ดี จะเอาชนะพระยาเวห์ไม่ได้ อ่านพระคัมภีร์ 2 พงศาวดาร บทที่ 13 ข้อที่ 9 ถึง 29 ท่านทั้งหลายขับไล่บรรดาปุโรหิตของพระยาเวห์ ลูกหลานของอาโรน และพวกคนเลวีออกไป แล้วแต่งตั้งปุโรหิตให้ตัวเองเหมือนอย่างชนชาติทั้งหลายในดินแดนต่างๆ ไม่ใช่หรือ ใครที่นำโคหนุ่มและแกะผู้เจ็ดตัวมาชำระตัวให้บริสุทธิ์ก็จะได้เป็นปุโรหิตของสิ่งที่ไม่ใช่พระเจ้า 10 แต่สำหรับพวกเรา พระยาเวห์เป็นพระเจ้าของเรา และพวกเราไม่ได้ละทิ้งพระองค์ เรามีปุโรหิตที่เป็นลูกหลานของอาโรนเป็นผู้ปรนนิบัติพระยาเวห์ และมีคนเลวีในการทำหน้าที่ 11 เขาทั้งหลายถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวแด่พระยาเวห์ทุกเช้าทุกเย็น และถวายเครื่องหอม ตั้งขนมปังเฉพาะพระพักตร์บนโต๊ะบริสุทธิ์ ทั้งดูแลคันประทีปทองคำพร้อมทั้งตะเกียงให้ลุกอยู่ทุกๆเย็น เพราะพวกเรารักษาพระบัญชาของพระยาเวห์พระเจ้าของเรา แต่พวกท่านได้ละทิ้งพระองค์ 12 นี่แน่ พระเจ้าทรงอยู่กับเราและนำหน้าเรา และปุโรหิตของพระองค์พร้อมกับแตรศึกพร้อมที่จะเป่าเรียกทำสงครามต่อสู้กับพวกท่าน ลูกหลานทั้งหลายของอิสราเอล อย่าต่อสู้กับพระยาเวห์ พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของท่าน เพราะพวกท่านจะทำไม่สำเร็จ 13 เยโรโบอัมทรงให้กองซุ่มอ้อมมาหายูดาห์ทางด้านหลัง ดังนั้นกองทหารของพระองค์จึงอยู่ข้างหน้ายูดาห์ ส่วนกองซุ่มนั้นอยู่ข้างหลังพวกเขา 14 และเมื่อยูดาห์หันไปมองดู นี่แน่ มีการรบอยู่ทั้งข้างหน้าและข้างหลัง เขาทั้งหลายก็ร้องทูลพระยาเวห์ และพวกปุโรหิตก็เป่าแตร 15 แล้วคนของยูดาห์ก็โห่ร้องทำนองศึกและเมื่อคนยูดาห์โห่ร้อง พระเจ้าทรงโจมตีเยโรโบอัมและอิสราเอลทั้งหมดต่อหน้าอาบียาและยูดาห์ 16 คนอิสราเอลหลบหนีต่อหน้ายูดาห์ และพระเจ้าทรงมอบพวกเขาไว้ในมือของยูดาห์ 17 อาบียาและประชาชนของพระองค์ก็ชนะด้วยการแข่นฆ่าอย่างมากมาย คนอิสราเอลที่คัดเลือกแล้วล้มตายลง 500,000 คน 18 แล้วคนอิสราเอลก็ถูกปราบลงในครั้งนั้น และคนยูดาห์ก็ชนะ เพราะพวกเขาพึ่งพระยาเวห์พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของเขา 19 และอาบียาไล่ตามเยโรโบอัม และยึดเมืองต่างๆจากพระองค์ คือเมืองเบธเอลกับชนบทของเมืองนั้น และเมืองเยชานากับชนบทของเมืองนั้น และเมืองเอโฟนกับชนบทของเมืองนั้น 20 เยโรโบอัมไม่สามารถฟื้นกำลังของพระองค์ได้อีกในรัชสมัยของอาบียา และพระยาเวห์ทรงประหารพระองค์ แล้วพระองค์ก็สิ้นพระชนม์ เนื้อหา เฮโรดเป็นคนที่เกลียดพระเจ้า เขาทำทุกวิถีทางเพื่อขัดขวางงานของพระเจ้า แต่สุดท้ายเขาก็ตายอย่างน่าละอาย หลังจากที่เขาตาย พระคัมภีร์กล่าวว่า แต่พระวจนะของพระเจ้าก็เจริญขึ้นและทวีขึ้น กิจการ บทที่ 12 ข้อที่ 24 24 แต่พระวจนะของพระเจ้าจำเริญขึ้นและแพร่ขยายออกไป ใครก็ตามที่พยายามขวางทางผู้สูงสุดก็เกลียดพระองค์และเรียกร้องให้ประหารชีวิต เมื่อไม่นานนี้ เราต้องถวายคริสตจักรใหม่ในประเทศหนึ่ง แต่ระหว่างที่พยายามขออนุมัติ เจ้าหน้าที่ของรัฐคนหนึ่งกลับสาบานว่าจะขัดขวางไม่ให้ทำเช่นนั้นได้ ผู้นำของพื้นที่นั้นโทรมารายงานเหตุการณ์นี้ให้ผมทราบ และเชื่อผมเถอะว่า ผมไม่ได้แม้แต่จะอธิษฐานเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นที่จะเล่านี้เลย ในวันประชุมที่เจ้าหน้าที่ของรัฐคนนี้วางแผนจะปฏิเสธคำร้องของเรา ขณะที่เขาแต่งตัวจะไปประชุม เขาใส่ขาเข้าไปในกางเกงข้างหนึ่งแล้ว ขาอีกข้างหนึ่งของเขาก็สอดใส่เข้าไปที่ขากางเกงเดิมที่มีขาอีกข้างอยู่ เขาจึงล้มลงในขณะที่พยายามดิ้นรนกับกางเกงของเขา และได้รับบาดเจ็บ เขาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน เขาเสียชีวิตในขณะที่ขาทั้งสองข้างยังติดอยู่กับขากางเกงข้างเดียวกันนั้น ผู้คนอาจอ้างว่าเขาหรือเธอไม่ได้ขัดขวางงานของพระเจ้า แต่ถ้ามีผู้คนขัดขวางไม่ให้คนอื่นยอมรับพระวจนะของพระเจ้าและอำนาจของผู้รับใช้ของพระองค์ เขาหรือเธอก็กำลังขัดขวางงานของพระเจ้า และอาจต้องประสบกับผลที่ตามมาอย่างร้ายแรงหากเขาหรือเธอไม่กลับใจ ประเด็นสำคัญ การขัดขวางงานของพระเจ้าเป็นเรื่องอันตราย